โอเค เราก็กลับมากันแล้วนะกับเกม Half-Life part ที่ 9วันนั้นไปกันต่อ ยังไม่รีโหลด เลื่อนเปิดหน้าต่างไปดิ เฮ้ย ลงไปลึกแล้ว ไม่ทัน เอ๊ะ รู้สึกเหมือนไม่ได้เล่นนาน หายไปพักใหญ่เลยกว่าจะได้กลับมาเล่น ไม่ถนัดกับ ปุ่ม ไงต่อ ไม่ อย่าไป ไม่ทันแล้ว ตัวใครตัวมันแล้วกันไม่ช่วย โผล่ เอ้า เฮ้ย โดดตามนั้น ที่จริงเดินไปต่อสักหน่อยก็ได้ มันก็ไม่มีอะไรก็แค่ ลงไปเอาตู้เกาะเฉยๆ แล้วก็มี ไอ้ พวก อันนี้อยู่หัวปู ซึ่งก็ไม่จำเป็นนะ ไปดีกว่า โดดทุกดอก แพลตฟอร์มจ้า ฮึบ ฮันแน่ ไม่เป็นไรเถอะ อ้าว โอ้ บักติดลองโชคดีจัง อ๋อ เกือบแล้วครับ เกือบไปด้วยกันแล้ว โหลดฉาก แทบไม่มีอะไรให้ใช้ แล้วก็วื้อ โอ้ โดนไปนิดนึง ทางนี้ไปไหนต่อวะ โอเค เสียเวลาชะมัดเลย แล้วก็จุดถึงที่ทำให้สมองเหลวที่สุด ไอ้ตรงนี้นี่แหละสมองเหลว โอเค เอ้า ร่วง ไม่ต้องยิงสักนัด เจ๋ว แล้วก็ จะได้หมุนไปทางเดียวกัน แล้วก็ โชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้ โอเค กลางตรงกลาง ดีๆสวยๆ ไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เกือบ ไม่เกือบอะโดนแล้ว โอเค แล้วก็ ไปทางไหนต่อวะ ทางนี้ดิ ใช่ไหม ใช่ไหมวะ จำไม่ได้ อะไรเนี่ย เดอะแก๊ง เฮ้ย ตกทำไม นี่ เดอะแก๊ง ส่งมา เดี๋ยว อะไรวะ ตรงนี้เอาไง ยอมเสียกระสุนก็ยอมเสียระเบิด โอ้โห เลือดหายไปเยอะเลย โอ้เลือด67เกาะ32จะรอดไหมเนี่ย โอเค กระโดดจุ๊บจบ Questionable Ethics ก็ part นี้สั้นหน่อยก็ขอไว้ part หน้าแล้วกันนะไว้เจอกันมาตอนไหนไม่รู้อีกแล้ว แหมมันสั้นจริงๆ